สวัสดีค่ะ มาพบกันเช่นเคยนะคะกับรายการ YLG Go Night ประจำภาคค่ำนะคะของวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2563 ค่ะ ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมกันทุกวันอย่างเช่นเคยเลยนะคะ สวัสดีคุณอรวรรณนะคะ สวัสดีคุณฉลองนะคะ ใครมีคำถามสอบถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมาตอบท้ายรายการนะคะ วันนี้ทองคำค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าพยายามปรับตัวขึ้นรักษาช่วงบวกได้ดีเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปแตะไฮที่ 1,969 นะคะ ก่อนที่จะเผชิญแรง Take Profit ลงมาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเราแนะนำว่าไม่ควรที่จะไล่ซื้อทองคำนะคะ เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูปัจจัยทางเทคนิคกัน แล้วก็ มีปัจจัยทั้งบวกแล้วก็ลบด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการย่อซื้อจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีสำหรับในระยะสั้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทองคำเนี่ยนะคะมีปัจจัยอะไรเข้ามาบวกบ้าง แล้วก็มีปัจจัยอะไรเข้ามาลบทองค่ะ มาที่สไลด์แรกเลยนะคะ ทองคำนะคะ จะเห็นว่าพระเอกที่ทำให้ทองคำขึ้นได้ค่อนข้างดี นั่นคือดอลลาร์ค่ะ ถ้าจะเห็นจากกราฟเนี่ยนะคะจะเห็นว่าดอลลาร์มีการอ่อนตัวลงมาอย่างชัดเจนนะคะ กราฟนี้เป็น time frame ราย daily ก็คือรายวันนะคะ ล่าสุดลงมาเคลื่อนไหวต่ำกว่า 93 จุดนะคะ อยู่แถวๆ 92.91 ค่ะ จะเห็นว่าแท่งเทียนเนี่ยก็เป็นสีแดงๆ ก็คือปรับตัวลดลง 2 วันติดต่อกันแล้วนะคะ ปัจจัยนี้เองก็ทำให้ ตัวทองคำมีการดีดตัวขึ้นได้นะคะ อะไรทำให้ดอลลาร์อ่อนบ้าง ก็มาจาก แรงขายดอลลาร์ในฐานะ Safe Haven Currency ตัวหนึ่งนะคะ เพราะตอนนี้จะเห็นว่าตลาดหุ้นค่อนข้างที่จะคึกคักค่ะ อย่างเมื่อวานดาวโจนส์ S&P 500แล้วก็ NASDAQ ก็ปิดบวกไปนะคะ อย่างตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้ก็บวกด้วยนะคะ พอ แรงเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้น คนก็เลยลดความต้องการถือดอลลาร์ในฐานะ Safe Haven Currency หรือว่าเงินสดนั่นเอง โยกจากเงินสดเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ พอดอลลาร์อ่อนทองคำก็เลยดีดตัวขึ้นนะคะ ปัจจัยตรงนี้เองก็ทำให้ทองคำ ค่อนข้างที่จะสดใสในวันนี้ได้นะคะ แล้วก็การที่ทองคำมาแตะ 1969 เนี่ยถือได้ว่าทำ high ใหม่นะคะ จาก week ที่แล้วทำ high ไว้ที่ 1,966 นะคะ อีกตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำเนี่ยแหละค่ะมีการปรับตัวขึ้นก็มาจากตัว bond yield นะคะ bond yield สหรัฐมีการร่วงลงเหมือนกันนะคะ แต่ปัจจัยหลักๆที่ทำให้ 2 ตัวนี้เนี่ยมีการอ่อนตัวลงต่อเนื่อง หลักๆนั่นก็คือก่อนการประชุมเฟดในสัปดาห์นี้นั่นเองค่ะ การประชุมเฟดเนี่ยนะคะทุกคนคาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำแล้วก็อาจจะย้ำจุดยืนเชิง dovish ได้ ก็เลยทำให้ 2 ตัวนี้เนี่ยมีการ ลดช่วงบวกลดตัวลงมานะคะ ทองคำก็เลยดีดก่อนการประชุมเฟดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ข่าววัคซีนเนี่ยก็ยังคงเป็นหนึ่งที่ตลาดให้ความสนใจอยู่นะคะ ข่าววัคซีนเป็นทั้งบวกแล้วก็ลบกับทองนะคะ ความหวังเกี่ยวกับการพัฒนาวัคซีนเชิงบวกต้องขออธิบายเล็กน้อยนะคะ ก็คืออย่างหนึ่งก็คือจะไปส่งผลให้มีแรงเทขายดอลลาร์ในฐานะสกุลเงินปลอดภัย เพราะว่าความหวังเชิงบวกวัคซีนเนี่ยแหละค่ะทำให้ทุกคนมีความหวังว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวขึ้นเนาะพอมีความหวังเศรษฐกิจฟื้นตัวขึ้นนะคะ นักลงทุนก็เลยเก็งกำไรใหญ่เลยค่ะในตลาดหุ้นดอลลาร์ก็เลยถูกขายลงมา ตรงนี้เองแม้ว่าจะกดดันทองคำในฐานะ safe haven แต่ว่าการที่ดอลลาร์อ่อนเนี่ยก็เลยช่วยหนุนทองคำได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดู สองทางว่าจะเอฟเฟกกับอะไรมากกว่ากัน แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยดอลลาร์ถือเป็นตัวหนึ่งที่ต้องจับตาเลย เพราะว่า correlation ค่อนข้างสัมพันธ์ในทิศทางตรงกันข้ามอย่างแข็งแกร่งนะคะ ก็แนะนำจับตาดอลลาร์ต่อไปว่าจะอ่อนหรือว่าจะแข็งนะคะ โดยอาจจะดูตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้ด้วยนะคะ อีกปัจจัยหนึ่งค่ะที่ทำให้ ทองคำเนี่ยดีดขึ้นไม่ไกล แล้วก็ดอลลาร์อ่อนได้อย่างจำกัดนะคะ เพราะว่า ถ้าดูโดยรวมเนี่ยจะเห็นว่าสกุลเงินยูโรแล้วก็ปอนด์เนี่ยยังคงเคลื่อนไหวในระดับที่ค่อนข้างจะต่ำอยู่นะคะ ยังคงถูกกดดันภายใต้ความไม่แน่นอนเกี่ยวกับ no deal Brexit หรือว่าการออกจากอังกฤษจาก การออกของอังกฤษออกจากสหภาพยุโรปแบบไร้ข้อตกลงนั่นเองนะคะ โดย JP Morgan นะคะมีการคาดการณ์ด้วยว่าถ้ามี no deal Brexit เนี่ยหรือว่าไม่มีการทำข้อตกลงกันระหว่างอังกฤษกับ EU เนี่ยนะคะจะทำให้ GDP อังกฤษร่วงลงอย่างน้อย 3%นะคะ ตรงนี้ก็จะฉุดค่าเงินปอนด์แล้วก็ฉุดราคาทองคำได้ เพราะว่าจะไปหนุนดัชนีดอลลาร์นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีเรื่องเนาะหลังจากสภาสามัญชนค่ะ เป็นสภาร่างของอังกฤษเนี่ยมีการลงมติรับรองร่างกฎหมาย Internal Market Bill นะคะ ซึ่งจะเปิดทางให้มีการอภิปรายรายละเอียดของร่างกฎหมายดังกล่าวในสัปดาห์นี้และก็สัปดาห์หน้าด้วยนะคะ โดย EU เนี่ยก็แสดงความไม่พอใจอย่างหนักเลยค่ะ โดยบอกว่า Internal Market Bill เนี่ยละเมิดข้อตกลง Brexit ที่สองฝ่ายทำร่วมกันไว้นะคะ ก็เลยตรงนี้ยังอยู่ ภายใต้ ก็ต้องเรียกได้ว่าต้องดูอย่างต่อเนื่องค่ะว่าความตึงเครียดระหว่างสองฝ่ายเนี่ยจะย่ำแย่ลงหรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดมีความย่ำแย่ลงต่อเนื่อง จะเป็นปัจจัยกดดันปอนด์กดดันทองคำได้นะคะ โอเคค่ะ ค่าเงินดอลลาร์จะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ก็ต้องมาตามตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีหลาย ๆ ตัวที่น่าสนใจนะคะ มาดูวันนี้ก่อนนะคะ วันนี้วันอังคารทุ่มครึ่งจะมีตัว Empire State Index นะคะ Empire State Index เนี่ยคาดการไว้ที่ 6.2 คาดการว่าจะดีกว่าครั้งก่อน ถ้าออกมาดีตามที่คาดหรือว่าดีกว่าที่คาดเนี่ยก็อาจจะทำให้ทองคำถูกกดดันได้นะคะ รวมทั้ง สองทุ่ม15 ค่ะ ตามมาด้วยการเปิดเผยอัตราการใช้กำลังการผลิต แล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ ก็คาดการตัวหนึ่งลบตัวหนึ่งบวกค่ะ ให้ดูตัวเลขที่ออกมาแล้วก็เทียบกับตัวเลขคาดการณ์นะคะ YLG ก็จะ มีฟีดให้ในข่าวหน้าเพจ Facebook เช่นเคยนะคะ ไปตามได้ใน YLG Bullion นะคะใน Facebook นะคะ แต่ไฮไลท์จริงๆค่ะ ทองคำรออะไร พรุ่งนี้จะมีตัวเลขสำคัญอย่างยอดค้าปลีก แต่ไฮไลท์หลักๆก็คือช่วงคืนวันพรุ่งนี้ช่วงตีหนึ่งนะคะ จะเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างคืนวันพุธแล้วก็เช้าวันพฤหัสตามเวลาไทยนะคะ จะมีมติดอกเบี้ยนโยบายของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่า Federal Reserve นั่นเองนะคะ ตลาดคาดการณ์แหละว่าเฟดเนี่ยจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำ 0 ถึง 0.25% แต่มีอีกหลาย ๆ อย่างที่ต้องดูนะคะ นั่นก็คือ FOMC Statement FOMC Economic Projection นะคะ รวมทั้งถ้อยแถลงของเจอโรม พาเวลด้วยประธานเฟดนะคะ สิ่งที่ต้องดูก็คือ 1 เรื่องกรอบอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยว่าเฟดเนี่ยจะปล่อยให้เงินเฟ้ออยู่เหนือ target ที่เคยตั้งเป้าเอาไว้ 2% เนี่ยในกรอบเท่าไหร่นะคะ ยิ่งมากเนี่ยจะยิ่งเป็นบวกกับทอง แต่ถ้าเกิดกรอบไม่ได้มากเท่าที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดเกิดความเรียกว่าผิดหวังได้เหมือนกันนะคะ ตลาดคาดการณ์ไว้แถวๆ 2.5 ถึง 3% นะคะในตัวเงินเฟ้อที่จะสามารถปล่อยให้ร้อนแรง ไปมากกว่าเป้าหมาย target เดิมที่ 2% นะคะ แล้วก็แนะนำให้ดูตัว dot plot รวมทั้งคาดการณ์ GDP เงินเฟ้อของสหรัฐด้วยต่างๆ เหล่านี้ค่ะ จะเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ผ่านๆมาอย่างเช่นตัวเลข non farm payrolls หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่เปิดเผยอะค่ะรอบล่าสุดจะเห็นว่าออกมาดีเกินคาดใช่ไหมคะ อัตราการว่างงานก็ออกมาต่ำกว่า 2 หลักและเหลือที่ 8% กว่าๆเท่านั้นเอง รวมทั้งในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจหลาย ๆ ตัวก็มีสัญญาณฟื้นตัวขึ้น ดังนั้นถ้าเฟดนะคะมีการปรับคาดการณ์ GDP ปรับขึ้น มีมุมมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัว อันนี้ต้องระวังเหมือนกัน ต้องระวังแรง take profit ในตลาดทองคำนะคะ แต่กว่าจะไปถึงวันนั้นก็อาจจะต้องจับตาตัวเลขที่เปิดเผยก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ ก็อาจจะทำให้ทองคำ breakout กรอบ แล้วก็เหวี่ยงแรงได้ในคืนวันพุธตามเวลาบ้านเรานะคะ ก็ต้องแนะนำระวังในช่วงนั้นแต่เดี๋ยว YLG จะมาขยี้ให้พรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะมีการประชุมเฟดนะคะ ว่าตอนนั้นเนี่ยราคาเป็นอย่างไรแล้วนะคะมีข่าวอะไรเข้ามาใหม่ ๆ หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็อาจจะดูตัวเลขกรุบกริบกรุบกริบตัวนี้ไปก่อนนะคะ ในส่วนของ Empire State Index อัตราการใช้กำลังการผลิต แล้วก็การผลิตภาคอุตสาหกรรมนะคะ จบไปแล้วสำหรับ ปัจจัย เบาๆนะคะมาอัปเดตให้เบาๆเพราะว่าจริงๆทองคำก็เหมือนจะ sideway ในกรอบนะคะ แม้ว่าจะมีการดีดตัวขึ้นแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบดีดรุนแรงมากนักนะคะวันหนึ่งเหวี่ยงประมาณ10กว่าเหรียญเท่านั้นเองนะคะอย่างสไลด์ที่โชว์ค่ะจะเป็นอัปเดตย้อนหลังให้นิดนึง สไลด์นี้นะคะจะเป็นการเหวี่ยงของสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้นะคะในกรอบน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสัปดาห์นี้นะคะจะเห็นว่าสัปดาห์นี้ก็คือวันนี้เลยเนี่ยขึ้นมาทำ high ที่ 1969 ทำ high ใหม่สูงกว่า high สัปดาห์ที่แล้วที่ 1966 นะคะส่วน low เนี่ยสัปดาห์นี้ทำไว้ที่ 1936 ซึ่งมีการยก low ขึ้นด้วยจากสัปดาห์ที่แล้วที่ทำไว้ 1906 นะคะ ส่วนการแกว่งตัวเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเหวี่ยงประมาณ 60 เหรียญนะคะโดยประมาณแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเพิ่งเปิดเทรดมาประมาณ 2 วันเหวี่ยงประมาณ 30 เหรียญได้นะคะก็ ยังเหวี่ยงไม่ได้แรงมากนักคาดว่าตลาดจะรอการประชุมเฟดค่ะว่าจะเป็นอย่างไรแต่ว่าระยะสั้นก็เหมือนจะมีการยก low ยก high ขึ้นก็ถือว่ายังเป็น sideway up เล็กน้อย ในระยะสั้นๆนะคะ แล้วจะเทรดอย่างไรดีนะคะ มาดูปัจจัยทางเทคนิคกันนะคะ ใครมีคำถามอะไรไหมเอ่ยถามทิ้งไว้ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมาตอบให้นะคะ มาดูปัจจัยทางเทคนิคบ้าง ตอนนี้นะคะทองคำอยู่ในช่วง corrective wave เช่นเคย นะคะจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ถ้าลากกราฟนี้นะคะ มีการ break out แล้วแหละ break out 1กรอบแต่ก็ยังมีอีก1กรอบที่ยังไม่เบรกนะคะ ลากตรงนี้ได้1เส้น จริงๆอ่ะมีการ break out กรอบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็ทำเป็น sideway up ในระยะสั้นๆการ corrective wave เนี่ยภายใต้สมมติฐานว่ามีการ corrective แบบ A B C D E E จบไปแล้วที่ 1906 นะคะ ถ้าขานี้จบไปแล้วจริงมีการขึ้น wave ใหม่เนี่ยก็ แนะนำเล่นเก็งกำไรในลักษณะย่อซื้อนะคะไม่แนะนำไล่ซื้อเพราะว่า ถ้าดูจริงๆ ทองคำติดกรอบเนี่ยค่ะถ้าลากจากจุดนี้จุดสัมผัสจะได้ downtrend line 1เส้นนะคะเชื่อมกันปุ๊บจะมาติดที่ 1969 พอดีเลยนะคะวันนี้ไปทดสอบมาแล้ว 1 รอบ 1969 เป็นแนวต้านที่ YLG ให้ไว้นะคะ ถ้าไม่ผ่านตรงนี้ให้ดอกจันเลยค่ะดอกจันเลย 1969 ไม่ผ่านมีโอกาสที่จะย่อลงมาได้ แต่ถ้าผ่าน 1969 ก็จะมีแนวต้านถัดไปแถวๆ 1976 ถึง 1980 นะคะ 1976 เป็นจุดที่ราคาทองคำเคยทดสอบหลายรอบช่วงนี้ค่ะ เป็นช่วง supply zone เหมือนกัน วันนี้เป็นยอดนี้นะคะ ถ้าเห็นตามรูปโซนนี้จะเป็นโซนที่ประธานเฟดเจอโรม พาวเวลพูดที่การประชุมแจ็คสันโฮลนะคะ ในช่วงวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีการขึ้นชนหลายรอบเลยค่ะ 1976 ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโซน 1976 1980 ก็จะเป็นโซนแนวต้านถัดไป กรณีถ้าหากผ่าน 1969 ได้ แต่กรณีถ้าไม่ผ่าน 1969 ล่ะ แนวย่อจะตรงไหนน่าสนใจในการย่อซื้อบ้างนะคะ เราก็ให้ดูแถวแนวรับสั้นๆ ก็ดู โลวันนี้ก่อนนะคะ โลวันนี้จะอยู่แถวแถว 1954 นะคะ ถ้าย่อไม่หลุด 1954 เนี่ย ก็ใครรับความเสี่ยงสูงได้ก็อาจจะเข้าซื้อ แต่กรณีที่หลุด 1954 แล้วทำโลต่ำกว่า 1954 นะคะ เราจะมีแนวรับที่น่าเข้าซื้อถัดไปจะอยู่แถวๆ 1927 1927 จะเป็นโซน moving average หรือว่าค่าเฉลี่ย 50 วันนะคะ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็แนะนำทยอยซื้อได้นะคะ แต่ถ้าหลุดจริงๆเนี่ยก็แนะนำให้ดู 1906 ค่ะ 1906 เป็นโลของจุด 1906 เป็นโลของจุด E นะคะ จุด E ใน triangle นะคะ ตรงนี้อาจจะเขียนผิด 1906 เป็นตรงนี้ อ๋อ เป็นจุดโลจุด C ค่ะ โลในจุด C ตรงนี้เป็น 1909 นะคะ โอเคค่ะ ก็ไม่ควรที่จะหลุดต่ำกว่า 1906 นะคะ เพราะว่าสัญญาณจะไม่ดี การปรับฐานเนี่ยอาจจะลึกได้นะคะ อาจจะลงได้ค่อนข้างแรง แต่ เราไม่คิดว่าจะลงแรงถึงตรงนั้นนะคะ เพราะว่า ทองคำมักจะ มีแรงเก็งกำไรเข้ามาก่อนประชุมเฟดแล้วประกอบกับดอลลาร์อ่อนๆด้วยนะคะ มองการย่อเนี่ยไม่ลึกนะคะ แนะนำทยอยซื้อตามแนวรับที่ให้ไว้ก็ อย่างที่บอกนะคะ ดูโลวันนี้ก่อน 1954 1955 ไม่หลุดก็อาจจะทยอยซื้อได้ แต่กรณีถ้าหลุดลงไปอาจจะถอยไปแถวๆ 1927 ค่ะ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นโซนค่าเฉลี่ย 50 วันนะคะ แต่ถ้าหลุดอีกก็เนี่ยค่ะ จะมีแถวๆกรอบสีแดงตรงนี้นะคะ จะอยู่แถวๆ 1919 1920 นะคะ ก็น่าสนใจเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ปัจจัยทางเทคนิค ส่วนตัวนะคะ มองว่าเด้งไม่ผ่านแนวต้าน ยังไงก็ recommend ให้ขายก่อนเนาะ ขายก่อนแล้วค่อยซื้อคืนนะคะ เล่นรอบไปนะคะ น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ทำกำไรได้นะคะ มีคำถามกันไหมคะ คุณจุฑามาสวัสดีนะคะ คุณพัฒนาสวัสดีครับ สวัสดีนะคะ คุณสมจินตนาสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณอภิสิทธิ์สวัสดีครับ ยังไม่มีของในมือครับ คืนนี้หรือพรุ่งนี้จะเข้าซื้อเพื่อทำกำไร แนะนำทยอยซื้อได้นะคะ ไม่แนะนำไล่ซื้อ เพราะว่ามองเห็นว่าตรงนี้ค่ะ ราคามาติดแนวต้านเลย ติดแล้วไม่ผ่านด้วยนะคะ มีโอกาสย่อได้ค่อนข้างสูง ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็แนะนำรอซื้อด้านล่างดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็การประชุมเฟดวันพุธน่าจะมีการผันผวนด้วย น่าจะมีความผันผวนด้วย ก็ รอจังหวะที่ราคาลงมาค่อยซื้อจะดีกว่านะคะ มีของในมือแนะนำปล่อยจุดไหนครับ ถ้ามีของในมือแล้ว ได้กำไรแล้วหรือว่าทุนไม่สูงเกินไป ก็ ถ้าทุนต่ำมากๆ แล้วถ้าซื้อมาแถวๆที่ต่ำกว่า 1,900 ค่ะ let profit run ไปได้ก่อนเลยก็ได้ แต่ถ้าไม่สะดวกจริงๆ ก็อาจจะทยอยปล่อยตามแนวต้าน 1969 ได้ แต่ทาง YLG ไม่ได้ให้แนวรับที่ลึกอะค่ะ มองว่าจุดที่น่าสนใจจะอยู่ที่ 1927 นะคะ โซนนี้เนี่ยน่าซื้อนะคะ ก็ใครมีของแล้วปล่อยได้ไหมก็ต้องดูต้นทุนนะคะว่าต่ำหรือว่าสูงแค่ไหน ถ้าต้นทุนเกิดว่าต่ำ ถ้าต้นทุนเกิดสูงกว่า 1927 เนี่ยรีบปล่อยก่อนก็น่าจะดีนะคะ ถ้าซื้อมาแบบไม่ได้ถูกมากนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ขาย 96.5 ราคา 28950 ซื้อกลับที่เท่าไหร่คะ อ๋อ ก็ถ้ารอซื้อกลับก็จะ ถ้า convert 1927 ให้เดี๋ยว convert ให้สักครู่หนึ่งนะคะ แนวซื้อจะอยู่ที่ 1927 จะอยู่ที่ 28,400 บาทต่อบาททองคำนะคะ ถ้าคิดเป็น spot ที่ 1927 นะคะ เป็นจุดในการเข้าซื้อคืนได้ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะครบถ้วนนะคะ ค่ะ มีคำถามอีกเนาะ จะไปถึง 2020 ไหมครับ จะไปถึง 2020 ไหมครับ กรณีที่อาจจะต้องรอนานเหมือนกันนะคะ 2020 ภายในปีนี้ยังไงก็คาดว่าจะเห็น เพราะว่า มองว่าตรงนี้ค่ะเป็นการปรับฐานแบบ healthy correction ถ้าการปรับฐานไม่หลุด 1,906 1,900 ลงไปเนี่ย มองว่าจะเป็นการปรับฐานเพื่อเตรียมขึ้นต่อแล้วค่ะ แต่ว่าการขึ้นต่อก็จะมีแนวต้านตามจุดต่างๆได้จะผ่านได้ค่อนข้างดีเนี่ย จะ confirm ว่าจะขึ้นของจริงต้องทะลุ 1992 นะคะต้องทะลุจุดนี้ขึ้นไปทะลุ 1992 ก็จะมีแนวต้านจิตวิทยาที่ 2,000 ค่ะจะมีหลายด้านเหมือนกันซึ่งต้องรอปัจจัยบวก ซึ่งจะมาจากอะไรนั้นก็ต้องเดี๋ยวดูอีกทีค่ะปัจจัยบวกก็จริงๆปัจจัยพื้นฐานยังค่อนข้างที่จะบวกครบถ้วนสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โควิดยังระบาดหนักมากๆเพราะฉะนั้นการที่โควิดระบาดหนักทั่วโลกเนี่ยเกือบ30 ล้านรายแล้วที่ติดเชื้อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจจะเป็นไปได้อย่างยากลำบากท่ามกลาง ตอนนี้แม้ว่าจะมีการเร่งพัฒนาวัคซีนใช่ไหมคะแต่ก็ยังไม่มีตัวไหนออกมาให้ฉีดได้แม้ว่าจะมีบางตัวที่ limit use สามารถฉีดได้เฉพาะบุคคลเฉพาะรายไปนะคะแต่ว่าโดยรวมทั่วโลกเนี่ยก็ หลายล้านคนที่ยังรอวัคซีนอยู่นะคะก็เชื่อว่าถ้ายังไม่มีวัคซีนแบบนี้แล้วก็มีข่าวด้วยนะคะประกอบกับ AstraZeneca เนี่ยมีการระงับการทดลองเฟสสุดท้ายนะคะก็อาจจะต้องขอ FDA เพื่อทดลองต่อในน่าจะกลางสัปดาห์หน้าเป็นอย่างน้อยนะคะกว่าจะรู้ผลว่าจะทดลองต่อหรือไม่อย่างไรเพราะว่าต้องเช็คเรื่องความปลอดภัยนิดนึงนะคะก็โดยรวมวัคซีนยังไม่มาโควิดระบาดหนักนะคะธนาคารกลางทั่วโลกยังต้องผ่อนคลายนโยบายการเงินต่อไปประกอบกับสัปดาห์นี้นะคะก็จะมีการประชุมธนาคารกลางหลายธนาคารถ้าทุกธนาคารกลางทั้งเฟด BOJ BOE คง ตรึงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับต่ำตัวนี้ค่ะทองคำชอบดอกเบี้ยต่ำๆนะคะไปลงทุนตลาดไหนก็ได้ผลตอบแทนที่ไม่ดีเชื่อว่าความนิยมในตัวทองคำก็ยังมีอยู่นะคะมีโอกาสขึ้นหา 2020 ได้แต่ว่าต้องรอนิดนึงค่ะต้องรอให้ทองคำเนี่ยผ่าน 1992 ไปได้ทางปัจจัยทางเทคนิคด้วยนะคะแล้วก็อาจจะต้องอาศัยข่าวและปัจจัยพื้นฐานเข้ามาด้วยนะคะ โอเค คุณสรัญยูสวัสดีครับสวัสดีนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะ <laughs> ขอขายของนิดนึงนะคะทุกท่าน <laughs> เรามีโปรโมชั่นนะคะเทรดทองออนไลน์ 24 ชั่วโมงได้เลยนะคะ สามารถวางเงินหลักประกันเพียง 70,000 บาทเท่านั้นเองซื้อขายทอง 99.99 ได้ถึง 1 กิโลซื้อขาย 96.5 ได้ 60 บาทนะคะใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจมาในไลฟ์นี้ได้เลยหรือว่าพิมพ์ไปใน inbox ของเพจ Facebook YLG Bullion ก็ได้นะคะเดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปนะคะหรือถ้า ใครอยากสนใจอยากออมทองก็สามารถเปิดบัญชีได้ที่ YLG Gold Saving ได้นะคะใช้เงินเพียง 10 บาทเท่านั้นเองในการออมทองเป็นเงินเริ่มต้นที่น้อยมากๆเลยนะคะใครมองว่าทองแพงแล้วก็โปรแกรมนี้น่าสนใจจริงๆค่ะออมทองนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังนะคะสวัสดีค่ะ